เรื่องความร้อนแรง ของชาวราศีมังกรนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้ ดวงชะตาของชาวราศีมังกรผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ในเรื่องของความร้อนแรงเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูพื้นฐานทั่วไปก่อน จะเกิดเหตุการณ์อะไรในเดือนมีนาคมนี้ สำหรับชาวราศีมังกรน่ะมีหลายๆเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจเลย คือว่าตัวเองเนี่ยทำเก่งไปหน่อย <laughs> พอทำเก่งเกินไป เก่งเกิน อืม คนอื่นเขาก็เลย เอ่อ มอบหมายหน้าที่ให้ทำนะคะ ก็เป็นความท้าทายของชาวราศีมังกรนะ แต่ชาวราศีมังกรจะต้องเดินทางค่ะ ห่างไกลบ้าน ห่างไกลที่พักที่อยู่ที่อาศัย อาจจะเดินทางไปสัมมนาสักช่วงนึง คือราศีมังกรเป็นที่ไว้วางใจของทุกคน อืม ที่จะให้ได้รับมอบตำแหน่งนี้นะคะ ไปเดินสายประกวดนางงาม หรืออาจจะเดินทางไปสัมมนาใดๆ <laughs> คือไปแบบ อืม ไปก็ได้ ไปเอาความรู้ ไปเอาประสบการณ์ เก็บแต้มนะคะ สั่งเสริมประสบการณ์ดีมากสำหรับเดือนมีนาคมก็คือเดินทาง เดินทาง และเดินทาง <laughs> มีคนมอบหมายให้ไปก็ปฏิเสธไม่ได้ด้วย เรามาดูกันนะคะ เรื่องความร้อนแรงอะไรบ้างที่จะมากระทบกระเทือน ให้กับชาวราศีมังกรเนี่ยได้รู้สึกร้อนๆกันในเดือนมีนาคมนี้ นั่นคือคำสั่งของผู้หลักผู้ใหญ่ <laughs> เสมือนคำตัดสิน ว่า เนี่ย ไปเถอะ ไปแล้วดีขึ้นนะ มันจำเป็นสำหรับเธอ ผู้ใหญ่แนะนำมาก็ขอให้ไปค่ะ เพราะมันเป็นเรื่องที่ดีจริงๆ มันคือการเปลี่ยนแปลงที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอย่างแน่นอน คือบางครั้งชาวราศีมังกรอาจจะไม่ได้เก่งมากหรือโดดเด่น แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ใจไง เขาก็อยากจะดัน เขาอยากจะผลักไสชาวราศีมังกรเนี่ยให้ดีไปกว่านี้อีก คือมองว่าชาวราศีมังกรพัฒนาได้ ไม่ใช่อะไรที่แบบน้ำเต็มแก้วอะ อืม ผู้ใหญ่เขาก็เลย เออ ถึงจะไม่ค่อยจะเก่งมากหรืออะไรหนักหนา แต่ก็มีความพยายาม อยากจะสนับสนุนหนุนนำ ดันขึ้นไปนะคะ ชาวราศีมังกรมักจะได้รับโอกาสดีๆในช่วงมีนาคมนี้นะ อืม ใครยัดเยียดอะไรมาก็ขอให้รับไว้แล้วกันนะคะ โอเค เรามาดูกันต่อนะคะว่า ชาวราศีมังกรเนี่ย มันจะมีอะไรที่มากระตุ้นให้ชาวราศีมังกรเนี่ย ร้อนแรงนะคะ ร้อนๆกันได้บ้าง อะไรที่จะมากระตุ้นชาวราศีมังกรในช่วงนี้ให้ร้อนแรงได้บ้าง หนึ่งเลยก็คือพาเขาไปเที่ยวนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศ ปล่อยจิตปล่อยใจ ชาวราศีมังกรเนี่ย เลื่อนไหลไปตามบรรยากาศนะคะ ดังนั้นค่ะ ท่านเลือกบรรยากาศแบบไหน อยากให้ชาวราศีมังกรเป็นแบบไหนอะไรยังไงก็คือไปแบบนั้นเลย นะคะ เขาพร้อมที่จะไหลไปตามบรรยากาศต่างๆค่ะ มันคือการท่องเที่ยว มันคือการรีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ แต่ว่าต้องเป็นโซนที่แบบเงียบๆ ไม่ใช่แบบไปผับดนตรีเสียงดังนะ ไม่ใช่ อาจจะเป็นแบบที่พักชิลๆ บรรยากาศดีๆ นะคะ คนไม่ต้องพลุกพล่าน ชาวราศีมังกรจะรู้สึกโรแมนติก ปิดไฟค่ะ <laughs> อะไรประมาณอย่างนั้น หรือเปล่า <laughs> อยากจะเป็นลมเลยเหรอคะ ท่านฮิคารุคะ อืม เอานะ ช่วงนี้เพลียๆก็ขอให้พักผ่อนให้มากๆ อากาศก็ยิ่งเปลี่ยนแปลงบ่อยด้วย ดังนั้นนะคะ ใครที่จะจีบชาวราศีมังกร พาไปบรรยากาศที่เงียบสงบสงัดบรรยากาศโรแมนติก อืม <laughs> แล้วก็ฉายไปที่โคมไฟนะคะ <laughs> บรรยากาศโรแมนติกนั่นเอง ชาวราศีมังกรชอบอะไรโรแมนติก เงียบๆมีเพียงเราสองนะคะ ก็จะเกิดความตื่นเต้น ประเภทแบบว่าเงียบมากระยะได้ยินเสียงหัวใจกันเลยทีเดียวนะคะ นี่คือสิ่งที่ทำให้ชาวราศีมังกรนั้นตื่นเต้น อ่ะ ก็ ชาวราศีมังกรเขาชอบลุ้นนะคะ ว่าเฮ้ยมันมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้เนี่ย <laughs> มันจะเป็นอย่างที่ฉันคิดหรือเปล่า เออ แล้วก็เป็นไปอย่างที่ชาวราศีมังกรคิดนั่นแหละ <laughs> ก็ตื่นเต้นทุกครั้งนะคะ ปิดไฟแสงดาวดีๆ แจ่มเลยนะคะ สำหรับท่านฮิคารุเนี่ย จ้า บรรยากาศดีๆนะ โอเคค่ะ สำหรับชาวราศีมังกร ถ้ามีคำถามก็สามารถที่จะพิมพ์ราศีแล้วก็ตามด้วยคำถามได้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ เพื่อดูดวงดีๆกันทุกวันนะคะ